สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุป The Future of Mad City อนาคตแห่งใหม่ใน Mad City Chapter 2 ต้องบอกก่อนนะฮะว่ารายการแบบนี้เป็นรายการในอนาคตนะครับ ยังไม่วันเผยแพร่แต่อย่างใด เป็นแค่เนื้อหาของบล็อกใน Mad City เท่านั้น จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย มาเริ่มที่บล็อกส่วนแรกเลยนะครับ ในเนื้อหาส่วนแรกนั้นจะพูดถึงการอัปเดตเนื้อหาเพิ่มเติมที่เข้ามาในอนาคตนะครับ โดยในเนื้อหาส่วนนี้จะระบุว่าผู้เล่นสามารถคาดหวังการอัปเดตในเนื้อหาทุกสองสัปดาห์ได้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้น่าจะหมายถึงว่าทางเกมเองจะพยายามอัปเดตเนื้อหาในทุกสองสัปดาห์นะครับ โดยจะมีอาวุธใหม่ ยานพาหนะใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงในโหมด พี วี พี ตามที่ผู้เล่นเองเรียกร้องมาอย่างยาวนานนั่นเอง โอ้เดี๋ยวลิ้นพันแล้ว ส่วนอาวุธใหม่นั้นนะครับ น่าจะเป็นปืน Tommy Gun เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ และปืน เอ็ม สองสี่เก้า ซึ่งสามปืนนี้นั้นนะครับ เคยปล่อยบล็อกและ spoil มาแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมแต่ไม่ได้การอัปเดตแต่อย่างใดนะครับ คาดหวังว่าอาจจะได้รับการอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ ส่วนยานพาหนะใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงโหมด พี วี พี นั้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มรถถังต่อต้านอากาศยาน ซึ่งจะเป็นรถถังที่สามารถโจมตียานพาหนะทางอากาศได้นั่นเองทำให้การต่อสู้ในโหมด พี วี พี แบบเดิมนั้นเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ต้องยิงปืนขึ้นฟ้า หรือเอาเครื่องบินแบบเดียวกันมาโจมตีด้วยกันเองแล้วนะครับ สามารถใช้รถถังคันนี้ยิงภาคพื้นแล้วก็โจมตีบนอากาศได้เลย แถมถ้าสังเกตบริเวณที่ติดอาวุธนั้น จะมีช่องบรรจุ missile อยู่เยอะมาก ถ้ายิงพร้อมกันได้เหมือนชีวิตจริงเนี่ยบอกเลยนะคือมีร่วงกระนาวแน่นอน ส่วนจุดขายนั้นคาดว่าน่าจะขายอยู่ที่ฐานทัพทหารของ Mad City และแน่นอนนะฮะยานพาหนะที่สามารถโจมตีได้ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่สามารถที่ spawn ได้นะครับ ต้องขับจากฐานทัพทหารไปยังจุดที่ต้องการเอาเองนะครับ ส่วนความเร็วนั้นก็น่าจะช้าเท่ากับรถถังเลย แล้วเพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้จะขายราคาเท่าไหร่อย่าลืมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และอันดับต่อไปนะฮะคือการปรับปรุงเกี่ยวกับโหมด พี วี พี หรือโหมดต่อสู้นั่นเองนะครับ ข้อแรกคือปืนลูกซองกระโดด อันนี้ไม่ใช่ปืนลูกซองมีชีวิตนะฮะ แต่เป็นเอฟเฟกต์เมื่อเราใช้ shotgun นะครับ เมื่อเรายิงปืน shotgun ออกไปตัวเราจะกระโดดหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งเสมือนเป็นแรงกระแทกจากปืน ซึ่งเอฟเฟกต์แบบนี้เคยอัปเดตมาให้แล้วในเกม แล้วถูกลบออกไปในช่วงเวลาไม่นาน ข้อต่อไปนะครับ Taser Rework No More Ragdoll ตามปกติเมื่อเรานำปืนใช้ไฟฟ้าล้มลง หรือถูกโจมตีจนเสียชีวิตในเกม เราเองก็จะได้รับเอฟเฟกต์ Ragdoll มานะครับ ก็จะเป็นการจำลองเอฟเฟกต์ทางฟิสิกส์นะครับ ว่าเราจะกระเด็นไปทางไหน จะลอยไปกลางอากาศ แล้วแขนขาจะห้อยลักษณะแบบใดนะครับ เป็นการจำลองให้เหมือนจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้อาจจะยกเลิกในอนาคต เพราะบางครั้งก็เกิดบั๊กที่ตัวละครจมดินแล้วถลายไปไกลจนจับไม่ได้นั่นเอง อันดับที่สาม Vehicle Health Adjustment เป็นการปรับสภาพของตัวรถอาจทำให้รถบางคันได้รับตัวเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ถูก nerf เหมือน hovercraft ที่มีพลังเหลือแค่ สองร้อย เท่านั้นเอง อันดับที่สี่ Weapon Stat Adjustments เป็นการปรับค่าของอาวุธใหม่ทั้งหมด อันดับที่ ห้า Health Pack ชุดสุขภาพอาจเป็นไอเทมใหม่ที่ช่วยในการรักษา หรือเพิ่มเลือดให้กับเราอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ อันดับที่ หก Re-adding Riot Shields เป็นการเพิ่มโล่ของตำรวจที่มีแต่ Chapter หนึ่งกลับมาอีกครั้ง แถมข้อที่เจ็ดยังบอกว่าจะเพิ่มโล่แบบปรับได้มาดูเหมือนกันนะฮะว่าจะเป็นโล่แบบไหนต้องรอตามกันต่อไป และสองข้อท้ายของการปรับโหมด พี วี พี จะเป็นการปรับสมดุลของฮีโร่และวายร้าย ซึ่งทั้งเก้าข้อนี้นั้นนะครับจะเป็นหัวเรื่องนะครับจะปรับในโหมด พี วี พี ในอนาคตนะครับ ซึ่งก็ต้องรอตามกันต่อไป ส่วนเนื้อหาต่อไปเป็นชั้นใหม่ในธนาคารนะครับ ก็มีภาพเป็นเลเซอร์ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะหมุนได้นะครับ แถมมีลูกศรชี้บอกทางอีกด้วย การคิดว่าแบบนี้น่าจะเป็นทางออกจากธนาคารแบบใหม่นะครับ เพราะกันจำได้ว่าเลเซอร์ลักษณะนี้เคยมีมาแล้วในร้านเครื่องประดับใน Chapter หนึ่ง ส่วนรูปต่อมานั้นก็จะเป็นรูปเลเซอร์เส้นตรงนะครับ ซึ่งน่าจะเคลื่อนไหวไม่ได้ การคิดว่าน่าจะให้เราข้ามเลเซอร์ จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนกล่องนะครับ แล้วก็ข้ามเลเซอร์สามเส้นจุดนี้ แล้วก็ข้ามเลเซอร์อีกจุดหนึ่งแล้วก็เจอกับเลเซอร์หมุนได้ด้านหน้านะครับ แล้วเพื่อนคิดว่าสองรูปนี้จะเป็นทางออกหรือทางเข้าจากธนาคาร แล้วเจอธนาคารแบบนี้ควรปล้นได้เงินเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ข้อต่อไประบบ Inventory System เป็นระบบจัดการสินทรัพย์ หรือสิ่งของที่เรามีอยู่ในตัว ซึ่งตามปกติถ้าเราอยากแต่งกระเป๋า แต่งหน้ากากหรือแต่งปืนต้องมาคุยกันต่างที่ใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะแต่งปืนก็ต้องมาคุยกับคนที่ร้านปืนใช่ไหมครับ อยากแต่งกระเป๋า อยากแต่งหน้ากากก็ต้องมาคุยกับคนที่ให้บริการบริเวณชั้นสองของรังโจร ซึ่งระบบการปรับแต่งแบบนี้มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ แถมหนำซ้ำถ้าอยากจะแต่งรถหรือแต่งปืนผ่านฟังก์ชันโทรศัพท์ที่ Mad City มีให้นะครับ ต้องเสียหนึ่งร้อย Robux ในการซื้อฟังก์ชันส่วนเสริมนี้ แต่มันก็ยังไม่ครอบคลุมการแต่งกระเป๋าและหน้ากากอยู่ดีนะครับ จึงทำให้เกิดระบบใหม่ Inventory System เข้ามานั่นเอง ซึ่งจากภาพตัวอย่างที่เขามีให้นะครับ ก็จะมีการปรับแต่งกระเป๋า หน้ากาก สุนัข และประเภทของอาวุธด้านข้างนะครับ ส่วนในรูปภาพต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของการปรับแต่งอาวุธปืนนะครับ ถ้าเราสังเกตบริเวณสเปคของปืนนะฮะ จะมีแถบสีเพิ่มขึ้นมาด้วยตรงแถบความแม่นยำ แล้วก็แถบความเร็วในการยิงของปืน มีแถบสีเพิ่มขึ้นจากแถบเดิม นั่นหมายความว่าอาจจะแสดงให้ถึงว่าตัวปืนสามารถอัปเกรดได้ หรือเป็นสเปคที่ถูกปรับใหม่นั่นเอง รูปภาพต่อมาก็จะเป็นเมนูการปรับแต่งสีนะครับ หรือ texture ลวดลายหมวดสิ่งของเราต้องการจะแต่งนะครับ ซึ่งในตัวบล็อกเนื้อหาเนี่ยไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าจะมีตัวของรถหรือปืนอะไรเข้ามาหรือเปล่านะฮะ และรูปสุดท้ายใน Inventory System นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของการปรับแต่งปืนครับ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นชื่อของปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับด้านล่างเป็นตัวติด scope ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นเขียนว่าแหล่งที่มา แล้วก็มีคำว่า rare ด้านล่างนะครับ นั่นหมายความว่าอันนี้อาจจะเป็นของตกแต่งที่เพิ่มเข้ามาในการแต่งปืนในอนาคตนั่นเอง ส่วนข้อต่อไปนะฮะจะเป็นเซิร์ฟ beta นะครับเขาจะเปิดแล้วแต่เขาจะเปิดให้กับคนที่มีชื่อเสียงได้สัมผัสก่อนนะครับนั่นหมายความว่าคนอย่างเราก็ต้องรอกันต่อไป และเรื่องสุดท้ายคือ New Ocean นะครับไม่ใช่การเปิดตัวมหาสมุทรใหม่นะแต่เป็นการปรับปรุงคลื่นในมหาสมุทรใหม่ ซึ่งตามปกติเนี่ยคลื่นน้ำทะเลในมหาสมุทรใน Mad City เองเนี่ยก็จะมีคลื่นอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะแต่เนี่ยเขาจะปรับปรุงใหม่ให้มันแรงขึ้นเหมือนจริงยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตบริเวณขอบของ map จะเห็นคลื่นเป็นลูกๆเลยนะครับถือว่าทำสวยขึ้นมากเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะกินสเปคเครื่องกว่าเดิมหรือเปล่า และนี่นะฮะคือทั้งหมดของบล็อกที่จะอัปเดตในอนาคตของ Mad City Chapter 2 Season 2 ซึ่งทำเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการอัปเดตเมื่อไหร่แล้วสิ่งใดจะมาก่อนนะครับก็ต้องรอติดตามประกาศในสัปดาห์หน้า แล้วเพื่อนชอบเนื้อหาส่วนไหนมากสุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ